ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแกะกล่องหูฟังนะครับ ซื้อมาใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ ก็อันนี้ที่ซื้อมาเพราะว่าที่ผมซื้อมาเพราะว่าอ่า มีตัวนี้นะครับ ที่ดูไว้อันดับแรกก็คือตัวนี้ Hi-Res นะครับ เป็นหูฟัง Hi-Res ก็คือมีคุณภาพเสียงที่ดีนะครับเพื่อนๆ รุ่นก็จะคือรุ่น Soundpeats Mini H S นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวลองมาแกะดูกันว่าข้างในเป็นยังไงครับ กล่องก็ซีลมาเรียบร้อยดีนะครับ อันนี้เป็นแบรนด์ที่มีคุณภาพนะครับเพื่อนๆตัว Hi-Res เนี่ยครับ ป้าย Hi-Res นะครับเพื่อนๆ ก็จะตัวนี้เป็นตัวที่ถูกที่สุดแล้วนะครับ ที่มีป้าย Hi-Res นะครับ เท่าที่ผมหาดูนะครับ ผมก็เลยจัดตัวนี้เลยนะครับ นี่ครับ ก็มีตัวหูฟังนะครับ แล้วก็มีสายชาร์จ อ่า แล้วก็มีจุกหูฟังนะครับ เพื่อนๆ สองคู่นะครับ มีคู่เล็กกับคู่ใหญ่นะครับ คู่กลางน่าจะอยู่ที่ในตัวหูฟัง แล้วก็มาแกะที่ตัวหูฟังครับ นี่ครับ เป็นอย่างนี้นะครับ คู่มือน่าจะนี่ครับ ดึงตรงนี้ออกมาเห็นแล้วครับ ติดอยู่กับตัวกล่อง ฝากล่องนะครับหูฟังก็มีภาษาญี่ปุ่นด้วยนะครับ น่าจะเป็นหูฟังจีนนะครับ แต่ขายในญี่ปุ่นด้วย แล้วก็มีบอกว่าวิธีใช้วิธีกดนะครับ ใช้งานได้สูงสุดนะครับ เพื่อนๆ ผมหาในคู่มือไม่เจอนะครับ แต่ว่ามาเปิดเว็บดูเอานะครับ สูงสุดที่ สามสิบหก ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มันสามารถเปิด แอล ดี เอ ได้นะครับ แอล ดี เอ คือคุณภาพเสียงที่ดีที่สุดนะครับ ในในในตอนนี้นะครับ เป็นคุณภาพเสียงบลูทูธที่ดีที่สุดนะครับ สี่ ชั่วโมงนะครับ ใช้งานต่อเนื่องได้สูงสุด สี่ถึงห้า ชั่วโมง น่าจะเปิดแล้วก็ปิดได้นะครับ แอล ดี เอ น่าถ้าเปิดน่าจะกินแบตมากกว่าอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ มีแค่นี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ